สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมพี่หมู Pigbrother นะครับวันนี้มาอยู่ในช่วงพี่หมูพุงกาง EP ที่1 1 1 1 1 1 1 1 ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พี่หมูจะมารีวิวของน่ากินในเซเว่นประจำสัปดาห์นะครับ ก็คือ พี่หมูจะคัดสรรมาเลยมาบอกต่อให้เพื่อนๆพี่ๆป้าๆนะให้ไปลองมาหาทานกันดูนะครับเพราะว่าอันเนี้ย พี่หมูคัดมาเลยเน้นๆเลยเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าเอาของคาวก่อน เป็นตัวนี้ สปาเกตตี้หอยลายผัดพริกเผา นี่เห็นไหม น่าสนใจน่าสนใจตัวนี้ ต่อไปจะเป็น ก๋วยจับยวน ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยดูหน้าตากันชัดๆอีกทีตอนพี่หมูไปเวฟตอนนี้ให้ดูกันก่อน โอเคต่อไปโอ้โหมันเยอะจังวะ เลือกไม่ถูกเลยตอนนั้นหิวไงก็เลยจัดมาเต็มเลย อันนี้ต่อไป เป็นฮอทดอกสไตล์เวียดนามนี่ น่ากินอยู่ตัวนี้ต่อไป เกี๊ยวซ่าแล้วกันเป็นเกี๊ยวซ่าหมูไก่ สาหร่ายวากาเมะ นี่พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บ ของโออิชิ น่าลองอีกอะ แล้วก็ ขนมกรุบกรอบไปกินเล่นเป็นแจ็ค ซอส spicy wing แซ่บอายา โอ้โหเป็นไงอันนี้ เป็นสิงนะผมไม่รู้มันจะเป็นยังไงอ่ะมัน เลมอนโซดาที่พี่หมูคิดอ่ะมันน่าจะแบบ จืดๆอ่ะเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเรามาลองกันดู แล้วก็ อันนี้เป็นพระเอกของเรื่องเดี๋ยวไว้แป๊บนึง เอแคร์ขนมหวานเป็นเอแคร์นูเทลล่าจะน่าจะเป็นแบบช็อกโกแลตอะไรประมาณเนี้ย อันนี้น่าโดนน่าโดน หอมหวานเข้มข้นช็อกโกแลตนูเทลล่า พูดไปก็อยากชิมละอันนี้จะเป็นตะโก้ทับทิมกรอบนะครับนี่ อันนี้เป็นตะโก้ทับทิมกรอบ แล้วก็อันนี้จะเป็น คัพเค้ก ครีมมะพร้าว เห็นไหมคัพเค้กครีมมะพร้าว น่ากิน นี่พระเอกของเรื่องในสัปดาห์นี้เลย จะเป็น มาม่าพริกฮาบาเนโร่ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะฮาบาเนโร่เป็นพริกที่ มีความเผ็ดรองลงมาจาก Ghost Pepper มีความเผ็ดรองลงมาจาก Ghost Pepper โดยมีความเผ็ดอยู่ที่ประมาณ 350,000 สกอร์วิล หรือเทียบเท่าประมาณพริกขี้หนูบ้านเราอะ10 เท่าก็คือ 10 เม็ด อันเนี้ยพริกฮาบาเนโร่1 เม็ดเท่ากับพริกขี้หนู 10 เม็ดประมาณนั้น น่าลอง มันจะมี 2 รสด้วยนะ มีแบบแห้ง แห้งก็คือ spicy chicken ก็คือไก่เผ็ดอะแหละ แล้วก็เป็นกิมจิ อันนี้จะเป็นแบบน้ำ กิมจิไว้ซดน้ำ อันนี้น่าลอง โอเค ต่อไปเราไปเวฟกันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาชิมกัน มาแล้วพี่หมูก็ไปเวฟมาแล้วพร้อมหมดแล้วเรียบร้อย ดูแต่ละอย่าง เรามาเริ่มตัวแรกเราอันนี้พระเอกของเรา เราจะเก็บพระเอกไว้ก่อน เก็บพระเอกไว้ที่หลัง เรามาเริ่มกันที่ก๋วยจั๊บยวนก่อนลำบากเหลือเกิน นี่ก๋วยจั๊บยวน
โอเค
ร้อน ไม่น่ารีบเลย ร้อน อุ้ย แต่ว่าน้ำเขากลมกล่อมมากเลยนะ ในตัวก๋วยจั๊บยวนนะเขาจะมีแบบ เป็นหมูยอนะ แล้วก็มีหมูสับ ผมโดยรวมผมให้8 เต็ม 10 เลย
อืม
อะไร น่ากินใช่ไหมล่ะสุดยอด
พอและอันนี้รีวิวหรืออะไรนะ
ต้องไปหาลอง ต้องไปหาลอง ทีเด็ด ต่อไปเป็นสปาเกตตี้ ผัดหอยลาย นี่ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า น่ากินจัดๆน่าจะเผ็ดน่าดูเลยนะ อันนี้ก็ดี แต่ว่า ถ้าจะให้ดีกว่านี้มันต้องมีกลิ่นหอมของ ใบโหระพาขึ้นมา เพราะว่าอันเนี้ย คือ กินเข้าไปคำแรกคือแบบ มันยังไม่ค่อยหอม มันยังไม่ค่อยหอม หรือว่ากูต้องกินใบโหระพาด้วยวะ แต่ลองกินพร้อมใบโหระพาอะความเผ็ด เผ็ดกลางๆ เผ็ดกลางๆคือ คนที่ไม่ทานเผ็ดน่าจะได้นะ ผมว่านะ
ขมวดคิ้วได้ไหม
ก็ไม่หอม หอยลายก็ ตัวหอยลายไม่เหนียวนะ ดี ตัวหอยลายไม่เหนียวแล้วก็ ไม่หวานเกิน แจ่มโบ๊ะอันนี้ก็แจ่มโบ๊ะแต่ถ้าเกิดมันหอมกลิ่นโหระพาขึ้นมาอีกหน่อย อันนี้ผมให้สัก7แล้วกัน ติดตรงที่มันไม่หอม แล้วก็อ๋อ มันมีน้ำมันค่อนข้างเยอะนะ ในตัวสปาเกตตี้มันจะมีน้ำมันเยอะ ก็ อาจจะไม่ค่อยดีสำหรับคนที่รักสุขภาพนะ แต่ก็ต้อง ลองไปหามาทานดูได้ ดี ต่อไป ตอนนี้เป็นฮอทดอกสไตล์เวียดนาม นี่ ไง หน้าตาดูแบบ จิ้มลิ้ม กินไปคำแรกแม่งเฉยๆเว้ย แต่พอเคี้ยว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 ไปปุ๊บ เคี้ยวเยอะจังวะ พอเคี้ยวเคี้ยวไปปุ๊บกุนเชียงคือดีมากกุนเชียงคือแบบ เฮ้ยไม่เคยกินกุนเชียงที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยจริงๆแล้วแบบ แปลกนะแล้วมันมีแบบ เป็นซอสมะเขือเทศอ่อนๆอยู่ข้างใน ซึ่งมันทำให้แบบมันไม่จืดเกินไปอ่ะ นี่ผมให้9เต็ม10แต่ชิ้นมันจะเป็นไอ้นี่ หมูยอ เป็นหมูยอกุนเชียง อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นไส้กรอกกุนเชียง กุนเชียงดี ต่อไปเป็นเกี๊ยวซ่าหมูไก่สาหร่ายวากาเมะนะแล้วก็พร้อมด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบินี่ ผมจะชิมตัวที่ ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มก่อนแล้วกัน จะดูเนื้อของมัน มันมีความงงง <laughs> มันมีความงงง แบบ มันคือรสชาติของผมอาจจะไม่เคยกินรู้จักสาหร่ายวากาเมะอะไรมาก่อนมันก็เลยแบบ เฮ้ยมันแปลกๆว่ะแต่ถามว่าได้ไหมก็ผมให้อันนี้เดี๋ยวเรามาลองกินแบบจิ้มน้ำจิ้มดูดีกว่าเอาเลย นี่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบิ เฮ้ย เขาถึงบอกมันต้องกินคู่กับน้ำจิ้ม ทีแรกกินเปล่าๆผมให้5พอแต่พอจิ้มกับน้ำจิ้มเฮ้ยขึ้นมาเป็น8เว้ยเฮ้ยน้ำจิ้มคือดีอ่ะคือแบบเข้าไปคือมันเป็นซีฟู้ดเลยอ่ะมันน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยอ่ะมันไทยสไตล์เลยไม่ใช่ว่าญี่ปุ่นอ่ะไปมาเจอกับพระเอกของเรากันเลยดีกว่า แต่ มาม่า พริกฮาบาเนโร่โอ้โห แค่ชื่อก็เผ็ดแล้ว เรามาเริ่มอันนี้กันก่อนแกะแม่งออกไปเลยเกะกะ เอาไปเก็บ อันนี้สีเขียวจะเป็นกิมจิ อันนี้จะเป็นจิกิมเอ๊ะอะไรวะไม่ใช่อันนี้กิมจิแบบน้ำอันนี้เป็นแบบแห้งไก่เผ็ดแต่เป็นพริกฮาบาเนโร่ต้องบอกเลยนะว่า ส่วนตัวผมอ่ะไม่กินกิมจิเลย ไม่รู้อ่ะเคยกินทีนึงมันไม่ได้ไม่ใช่อ่ะแต่อันนี้ผมจะลองดู กิมจิรสชาติไงวะ ขออีกทีขออีกที แวบแรกที่เข้าไป มันมีความเปรี้ยวออกมาก่อนพี่หมูว่ามันน่าจะกิมจิมันมีรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วป่ะนะน่าจะมีรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วมันมีความเปรี้ยวนำออกมาหน่อยนึง แล้วก็ยังไม่เผ็ด แต่พอ จัดคำที่สองเข้าไปเมื่อกี้ เริ่มมาว่ะ เริ่มมาว่ะลองชิมน้ำดู เผ็ด <laughs> อุ้ยได้เรื่องนะผมก็เลยไม่รู้นะว่าความเป็นกิมจิมันใช่ความเป็นกิมจิไหมอะ แต่ ผมให้6แล้วกัน6 เต็ม 10ผมไม่ค่อยชอบในความเปรี้ยวอ่ะ เพื่อนๆก็ลองไปหามาทานกันได้นะผมว่า น่าจะถูกปากหลายๆคนนะอย่างว่า เราไม่เหมือนกันนะเนาะบางคนทานอร่อยบางคนทานไม่อร่อยต้องลองอันนี้พระเอกในดวงใจผมเลย เห็นทีแรกแล้วแบบต้องเจอกูแน่ เหนียวหมดแล้ว <laughs> กินทีหลังเหนียวหมดแล้วโหดูดิ โหดูดิ ดูดิ โอ้โห เผ็ดจากเมื่อกี้ไปแล้ว มันไม่เหมือนกับมาม่าไก่เผ็ดเว้ยมีความคล้ายคลึงกับ กิมจิเมื่อกี้แต่ว่าไม่มีความเปรี้ยวแล้วก็ เผ็ดกว่า <laughs> ดูดิเผ็ดกว่าเหงื่อแตกเลยโห ได้เรื่องเลยอ่ะ อีกคำอีกคำ คำโต เผ็ดจริงแต่อร่อยใช้ได้ใช้ได้อันนี้ให้7
ว้าว
อ่ะโอเค เรามาต่อกันด้วยน้ำดีกว่าเผ็ดว่ะ ไม่ไหว นี่โอ้ย ตัวนี้เป็นสิง มันจะเป็นโซดาเลมอนแคน นี่ ที่สำคัญนะครับไม่มีน้ำตาล
ว้าว
มันไม่มีน้ำตาลเว้ยใครที่รักสุขภาพอ่ะไม่มีน้ำตาล ใช้ได้รสชาติผมว่าอร่อยนะ คล้ายๆไอเนี้ยคล้ายๆน้ำมะนาวชเวฟอ่ะ คล้ายๆชเวฟ แล้วก็ต่อไป เป็นขนม แจ็ค วิงแซบ ซอส spicy วิงแซบ โอ้นี่เขามีเป็นซอส วิงแซบ spicy นี่แต่ว่า ทีเด็ดอยู่ที่นี่ซอส spicy วิงแซบจะบีบไว้ตรงนี้เลย จุ่ม เห็นปะ มันวิงแซบยังไงวะ มันออกคล้ายๆนี่ขนมไก่ย่างที่มันมีน้ำจิ้มให้อ่ะ น้ำจิ้มออกประมาณนั้นประมาณไก่ย่าง มันจะมีความเผ็ด เผ็ดเข้ามาแวบเดียวอ่ะเผ็ดเข้ามาแวบเดียวแล้วก็ไป กินไปก็ไม่ค่อยรู้สึกถึงวิงแซบเท่าไหร่ ก็เลย4ให้4คะแนนพอ ไม่เหมือนวิงแซบเลย โอเคต่อไปเป็น ขนมหวาน เรามีของคาวเราก็ต้องมีของหวานถูกต้องไหมครับ เริ่มกันที่ เอเคลแลนูเทลล่า โอ้ ดู เป็นซอสนูเทลล่าดูข้างในดูข้างใน ชึบ ชึบโอ้โห เยิ้ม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 ดู นูเทลล่าเยิ้มเยิ้ม เอแคร์คือเอแคร์มันนุ่มอยู่แล้วใช่ป่ะ แล้วพอมาเจอกับนูเทลล่าเพื่อนๆก็รู้นูเทลล่าคือแบบ the best in the best in the world in the project in the color อยู่แล้ว แล้วแบบมันนุ่มมันละมุนมากเลยอ่ะ สุดยอดแล้วก็ ไม่หวานเกินไปด้วยนะ ไม่หวานเกินไปแล้วก็อ้วนดีด้วย ไปดีกว่าต่อไปเป็น ตะโก้ทับทิมกรอบ ตะโก้ที่เขาเตะกันอะไอ้บ้านั่นมันตะกร้อ
คุณอิ่มไหม
โอ้หน้าตาของมันน่ารักสีก็น่ารักดูดิ หน้าตาเขาน่ารักมากเลย นี่ดู มี อะไรด้วยก็ไม่รู้นี่ ตุ่มตุ่มอะไรไม่รู้
เฮล
แห้วแห้ว นี่ ลองกินอะไร ลองชิม โอ้โหหนึบหนึบมาก ตัวกะทิของเขาอ่ะ ไม่หวานเกินไปแล้วก็ไม่เค็มเกินไป อันนี้คือดี ชอบแล้วก็ ตัวทับทิมอ่ะคือ มันมีความ หนึบแล้วก็มีความกรอบปนๆกัน มันทำให้แบบมี texture โอ้ texture <laughs> แบบมี texture ที่แบบเคี้ยวแบบหนึบแล้วก็กรอบ เข้ากับกะทิที่แบบ ไม่หวานเกินไม่เค็มเกินแบบนุ่ม
มันกำลังเลยดี
มันๆเค็มๆกำลังดีนี่ให้8เต็ม10ยังไม่เจอไหนเต็ม10เลยอันนี้เป็น สุดท้ายของวันนี้แล้วคัพเค้กครีมมะพร้าวนี่หน้าตาเขา คล้ายๆโยเกิร์ต เนื้อบนคล้ายๆโยเกิร์ต ลอง ชิมเนื้อบนก่อน ครีมมะพร้าวเขาคือแบบ หอมมะพร้าว หอมมะพร้าวแล้วก็ไม่หวานเกินเนี่ยดีตรงนี้เขาค่อนข้างห่วงเรื่องสุขภาพคือเขาจะไม่ทำหวานเกินไปนะแต่ว่า มันมีความหอมของมะพร้าวมากๆเลย คือกินทานไปแล้วแบบ ได้รู้สึกถึงแบบมะพร้าวอ่ะ แล้วก็ แล้วตัวคัพเค้กคือนุ่มมากนี่ดูแป้งเค้กเขาดิดูแป้งคัพเค้กเขา เค้กเขาละเอียดมากอารมณ์เหมือนแบบกินชิฟฟ่อนเลยนะประมาณนั้นเลย แล้วกินคู่กับครีมมะพร้าวอ่ะ มันดี เฮ้ยมันดีจริงมะพร้าวหอมมะพร้าวเฮ้ยมีเนื้อมะพร้าวด้วย มันมีเนื้อมะพร้าวด้วยท่านผู้ชม แล้วกินคู่กับแป้งคัพเค้ก บอกเลยอันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด อันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดอันนี้ผมให้เลยเต็ม10เลย ไม่หัก จริง ต้องไปลอง คือแบบเฮ้ยปกติผมก็ไม่ค่อยชอบกินของหวานเท่าไหร่นะดีมาก เวอร์ เยี่ยม ไปลองหามาชิมดูโอเคครับแล้วก็สำหรับ EP นี้พี่หมูก็รีวิวไปหมดแล้ว มาบอกต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ไปลองหามาชิมดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้หรือ ใครที่ไปลองหาลองมาชิมดูแล้วอ่ะคอมเมนต์บอกพี่หมูหน่อย ว่ามันอร่อยจริงไหมอันไหนมันอร่อยอันไหนไม่อร่อยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน หรือใครไปเจออะไรที่แบบเฮ้ยอร่อยอยากให้พี่หมูชิม คอมเมนต์บอกข้างล่างได้ สำหรับ EP นี้ก็จบกันไปก่อนแค่นี้นะครับก่อนไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมูทำคลิปใหม่ๆมาด้วยนะครับและเรามาเจอกันในวันเสาร์หน้ากันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก่อนนอนอย่าลืมแปรงฟันนะครับบ๊ายบาย